สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
โมเดิร์น ไลฟ์ ครับพบกันแบบนี้ทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงตรงนะฮะวันนี้อยู่กับผมครับบอยแล้วก็เอครับ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมช่วงแรกนี่ห้ามเปลี่ยนช่องนี้ไปไหนเลยค่ะเพราะว่าน่าสนใจมากบอยนี่นะคะเขายังอยู่ที่ประเทศลาวค่ะและจะพาเราไปท่องเที่ยวกับอีซูซุคาราวานสัญจรนั่นเองค่ะพูดแล้วก็อิจฉาค่ะอยากไปมั่งอะเห็นบอกว่าสนุกมากเลยทีเดียวอะ
คือ เอครับสัปดาห์นี้คุณผู้ชมฮะผมจะพาทุกคนนั้นไปดื่มด่ำนะครับบรรยากาศยามเช้าแล้วก็ไปร่วมกันนะครับตักบาตรข้าวเหนียวนะครับพระเนี่ยนะฮะประมาณ300กว่ารูปได้
อุ้ย
รวมไปถึงบรรยากาศตลาดเช้าที่หลวงพระบางที่หลายคนนั้นอยากไปมาก
อยากไปอ่ะ
ฟังแบบนี้แล้วอยากไปใช่ไหมฮะ
อยากไปเดี๋ยวนี้อยากไปเดี๋ยวนี้เลยอ่ะ
เอาแบบนี้ไปชมก่อนแล้วกันคุณผู้ชมฮะไปชมกันได้ในช่วงของควรรู้คู่รถครับ
ช่วงควรรู้คู่รถ
สบายดี สวัสดีครับผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงควรรู้คู่รถนะฮะ แล้วก็ต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศของหลวงพระบางที่สปป.ลาวยามเช้าด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเรายังคงอยู่กับการเดินทางในรูปแบบของขบวนคาราวานครับ มากับ Isuzu Super Common Rail คาราวานสัญจรเส้นทางสุดท้ายนะฮะ เส้นทางที่ 4 ครับ ช่วงเช้าแบบนี้ผมตื่นมาตอนประมาณสักตี 4:30นะฮะ เพื่อที่จะมารอนี่นะครับใส่บาตรข้าวเหนียวนะฮะ ซึ่งเป็นประเพณียามเช้าของคนที่นี่ นี่แหละครับคือเสน่ห์ของหลวงพระบางนะฮะก็คือถนนเส้นนี้ทั้งเส้นนี่แหละครับขายได้ทุกอย่างคำว่าขายได้เนี่ยคุณผู้ชมฮะก็มีทั้งโอ้โหคือตึกอาคารที่เก่าๆแล้วก็จะมีทั้งตอนเช้าเนี่ยเป็นพระสงฆ์เนี่ยนะครับก็จะออกมาเดินบิณฑบาตแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะไปเที่ยวตลาดยามเช้าของหลวงพระบางกันครับนะครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างเหมือนไทยหรือเปล่าตามมาด้านนู้นครับ
บ้านน้องอยู่เมืองหลวงพระบางหลวงพระบางเมืองมรดกโลก
คุณผู้ชมฮะตอนนี้เนี่ยผมมาถึงที่ตลาดเช้านะฮะเหมือนตลาดเช้าบ้านเราเนี่ยแหละครับแต่ว่าด้านในไม่รู้จะลึกขนาดไหนเพราะตรงนี้เนี่ยติดแม่น้ำโขงด้วยนะฮะฝั่งนี้นะครับ
คนใจเซินแม่ อ่อนแท้ๆ เที่ยวหลวงพระบางฟังเสียงแมงมีผู้เฒ่าผู้นางก่อนขับทุ่มหลวงพระบางประสานเสียงซออีออ สายน้ำ
คุณผู้ชมฮะมาหลวงพระบางทั้งทีนะครับเขาบอกว่าจะต้องมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งเป็นวัด คู่บ้านคู่เมืองของหลวงพระบางที่นี่นะครับที่นี่กับวัดเชียงทองนะฮะถือว่าเป็นวัดที่สวยที่สุดในหลวงพระบางเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสถาปัตยกรรมต่างๆเนี่ยทำมาจากแนวของล้านช้างหรือว่าหลวงพระบางล้วนๆครับ 100% นะฮะ
คืออลามและแจวบองเรื่องใครยิ้นใครแผ่นบ่เป็นห้องใครได้ซิมแล้วต้องติดอกติดใจ ละอายนา
คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งที่นะฮะถ้าเกิดใครมาหลวงพระบางนะครับต้องมาเที่ยวชมนะครับซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับแต่ก่อนด้านหลังของผมตรงนี้เป็นพระราชวังหลวงนะครับของหลวงพระบางนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยได้ถูกดัดแปลงให้เป็นพิพิธภัณฑ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เนื่องจากนะฮะมีการปฏิวัตินะครับในรูปแบบของกษัตริย์จนกระทั่งปัจจุบันนี้ลาวเองก็ถือว่าเป็นประชาธิปไตยแล้วนะ
และวันนาวทาดี วัดที่สุนวัดเส้นทองธาตุผู้สีนั่นก็คือของดีประดับสีหลวงพระบางอยากได้สาวเมืองหลวงไปเป็นไผ ใจคงอายต้องกล้าแก่นแข่งขัน
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราจะมีการแวะรับประทานอาหารกันสักนิดนึงนะฮะอันนี้เป็นอาหารกลางวันครับแต่ว่าเรามาทานประมาณสักบ่าย 2 โมงนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ภูเพียงฟ้านะครับตอนนี้เนี่ยมันจะมีลักษณะของฝนเนี่ยตกลงมาแล้วก็จะมีหมอกค่อนข้างที่จะหนาทีเดียวกันขับขี่รถในวันนี้ค่อนข้างจะยากครับแต่ว่าระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปรับประทานอาหารตรงภูตรงนู้นคุณผู้ชมฮะ
มาเป็นเคยหลวง พระบาง
หลังจากที่เรารับประทานอาหารกันไปคุณผู้ชมครับต่อจากนี้นะฮะขบวนคาราวานของเราครับจะเดินทางไปที่เวียงจันทร์นะฮะแต่ว่าวันนี้เราจะไปค้างที่วังเวียงกันก่อนนะครับ เป้าหมายปลายทางของเราวันนี้นะฮะคงจะเหลืออีกไม่มากครับแต่ว่าเราก็จะใช้เวลาอีกไม่น่าต่ำกว่า 3-4 ชั่วโมงอย่างแน่นอนนะครับด้วยอุปสรรคที่ทั้งหมอกด้วยอุปสรรคที่ทั้งอาจจะมีดินถล่มลงมาหลายรอบเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำเวลากันครับถ้าพร้อมแล้วเดินทางกันฮะ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่วังเวียงนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมสังเกตดีๆด้านหลังของผมตรงนู้นนะฮะโอ้โหอันนั้นคือยอดเขาครับแล้วด้านบนเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมจะเห็นเป็นเมฆหมอกสวยงามมากครับนี่เขาเรียกว่ากุ้ยหลินเมืองลาวนั่นเองครับผมว่าง่ายๆคุณผู้ชมไม่ต้องไปที่เมืองจีนนะฮะเราก็ต้องมาที่เมืองลาวเพื่อนบ้านของเราเนี่ยแหละครับซึ่งมีทัศนียภาพที่สวยงามแบบนี้และนี่ก็คือทางด้านของแม่น้ำซอนนั่นเองครับก็เป็นแม่น้ำที่ตัดผ่านทางด้านของประเทศลาวนะครับวันนี้ฮะก็เป็นการสิ้นสุดการเดินทางนะครับเพราะว่าเราจะพักกันที่นี่ครับแต่ว่าสัปดาห์หน้าฮะผมจะพาคุณผู้ชมนั้นไปเที่ยวชมเมืองหลวงของเขาครับที่เวียงจันทน์นั่นเองครับเพราะฉะนั้นห้ามพลาดในช่วงของควรรู้คู่รถครับ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max รุ่นใหม่หมด รถปิกอัพสำหรับคนทั้งโลก